โธ่บักม่วงแหม
โอ้โหมาตรฐานครับศูนย์รวมมะม่วงครับ ที่สวนประไพครับเนี่ยเดี๋ยวไหมฮะตอนนี้ก็เปิดสวนใหม่ค้รับตอนนี้ครับเปิดสวนใหม่ครับพี่น้องป้องปายก็มาแวะชมได้ครับที่สวนประไพครับ
โอ
ตอนนี้ก็สวนก็มีมะขออยู่2 ต้นครับต้นกระโดน
<laughs>
มะม่วงป่าครับนี่ไม่ใช่มะม่วงป่านะ
อืม
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยแม่บ้านเขาซื้อมานี่อร่อยมากครับ ศูนย์รวมมะม่วง
พุ่นสิ บ้านผู้ใดทางพุ่นน่ะ
อ๋อ นู่นบ้านเพื่อนเราแล้ว เท่าง้อ ง้อนุกูลกับอาซิมครับศูนย์รวม
เออ อ๋อ
พันไก่ครับ
<laughs>
ไก่ไข่ไก่อะไรมีหมดนะฮะ ไข่ต้มมีครับไข่ต้ม
อืม เออ
โอเคโอเคเนาะ
จะเอาไปใส่บักม่วงเอาไปใส่น่ะ
เอาให้เพื่อนๆครับเพื่อนมาเยี่ยมด้วย
อ๋อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
โอเค เพื่อนอาซิม
<laughs> โอ้ขอบคุณหลายๆ
แข็งเอง ถือไป เป็นสระปลานะครับสระปลาที่ว่าไม่รู้เหลือกี่ตัวตอนที่ขุดใหม่ก็ลงเงินลง เป็นเงินก็เงิน3,000นะแต่ผมจะเหลือเปล่าก็ไม่รู้นะ
<chuckles>
แต่มันขึ้นมันก็บ้อนอยู่นะ
อืม <laughs>
มันก็ขึ้นดูไอ้พวกปลาหมึก
มันก็บ่อนอยู่ติ
26 ตัวตอนนี้เหลืออยู่25เอามา
เออ
แก้มเราตัวหนึ่งแล้ว
เบิ่งเบี้ยบักพริกเพิ่น เพิ่นสิปลูกบักพริก สวนบักพริกสวนกล้วย
ไอ้มดแดง
โอ๊ยอันไอ้ไม้เอาให้แล้ว
เนี่ยอีกแล้ว
เออ ไอ้ไม้เอาอยู่บ้านแม่ยายเหลี่ยมมานั่งลอกกันอยู่มั้งหั่น
โอ้เอา
เลี้ยงหอยเตี่ย
อันนี้
หอยหยังหอยขม
ผมไม่เจตนาจะเลี้ยงหรอกเพราะผมหามาได้เนาะแต่ก็ไม่รู้จะไปทำไง
อืม
ขายกันก็ขายไม่ค่อยได้มาทิ้งตรงนี้นี่ลูกมันกำลังโตเลยเห็นไหม เนี่ย
อืม
จะก็จะแก้อยู่นะ
หอยขมบ่
แมนครับหอยจูบบ้านเฮานี่แหละ
อืม
เอามาตองให้ลงข้าวก็มาที่ให้มันกิน เลี้ยงง่ายนะครับ
อืม อืม
นี่เราเศรษฐกิจตอนนี้เรามองข้ามไปอย่างหนึ่งหอยเนี่ย แพงกว่าปลาอีกโล40-50 บาท
แม่น
แมน
แซ่บพร้อมมื้อนี้ก็ไปกินอ่อมหอยมา
หอยปลาไม้ที่น่ะ
กินอ่อมหอยอยู่สวนยายละไม
นี่ละหอยผมทิ้งไว้เฉยๆจะออกลูกดีนะฮะ
นี่ อืม อืม
เนี่ยก็ลองทำดูเนาะ
อืม
คอยชม
ตะกี้นี่เป็นฟาร์มงัวเด้อเนี่ย
เป็นฟาร์มงัว
อืม
ตอนนี้เป็นนั่นแล้ว
อืมเฮ็ด
เป็นหม่องนอนเว้น เป็นคนขี้คร้านไปแล้ว
สบายแล้ว สบายแล้ว
เอามาจากบ้านตัวนี่มั้ง นี่ต้น นี่ต้นมันมาไปอย่างวะ
บัดนี้บัดนี้ทางคนตายเบิดแล้ว
ถอนไหม เอาไปปลูกไว้ล่ะ
บ่ถ้าฝนมาปุ๊บก็จะขึ้นเต็ม
เกิดเองเออ นี่บักเขีย
สวนครัว
ตัวยังกินตัวยังกินให้เอา
ผักสวนครัว
เอา นี่ไปกินนี่
บ่ยากบ่ยากบ่ยาก
บ่อย่างใดที่เอาว่าเขาจะเด่นนะให้
บ่บ่บ่
ตัวมีเราบอกอีลุงไหมให้หมอ
เอาอย่าไหมกับยายเจนไปนางปอกกันอยู่มื้อนี่
โอ้ว่ามือกินนี่
โลนถิ่ม
นี่บักอือเห็นมานี่ บักอือ
นี่ก็ปลูกเอง
ปลูกเล่นๆได้เนี่ย
ปลูกเล่นๆ
เออ กิ้งเอา มันไม่ง่ายๆกิ้งเขาองนี่โอ้ยน้ำเท่านี่ดอกแค่ล้นเต็มเลย
แค่ปลาติ
แค่ปลา
อ๋อ
เก็บทิ้งไว้ หลังบ้านของว่าคุณ
อยู่กับหัวเป่าหัวพอดีตัวเดียว
คันที่มากเลยครับ มีเหล่าจักเป็กสองเป็กนั่งชม สวนบุกต้นคือกันบุกพริก เอาเดี๋ยวเก็บพริกให้หมูเขาแน่นี่ จับตำตำแก้วนี่นี่
นี่มาเว้าหลายอยู่คุณก็มีอยู่
นี่บ่
มี
นี่ต้นสมิธหรือคล้ายคือต้นเดียวกันกับคนอีสานเอิ้นต้นหยังไงพักเมก
กินได้บ่
กินได้กินก็ลาบเนาะ เมกนี่ มันของคือคนไทยทางเหนือก็เรียกต้นปีบ เอาออก เพราะว่าโดนสายไฟเนาะ สะดอกลางดง นี่บอกเมาด้วยบอกเมา
จ้า
นี่บอกเมานี่
โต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 บ่ได้ขับมาจักเทื่อ
โอ้ยไปสิมา
ก็จะสิมา
มาเฮ็ดหยังมันยากตัว มาเล่นกับหมู่กับพวก บ้านกับบ่มีผู้อยู่ดอกอยู่แต่หลังบ้าน
มีแต่ของมาเพิ่น
อยู่แต่คอกงัว นี่เขาไปเห็นดูในคลองนี่เขายกขึ้นมานี่
อยู่ในคลองเขาเนี่ย
เออ เขาตกขึ้นมาเขาใส่คนอย่างนั้นสามคนยกขึ้นเนาะยกบุกเดียวบ่ขึ้นที่แรกเขาใจไงชื่ออุ้มขึ้นรถ
โอ้
ไม่ดู
บ่ผุบ่พัง
นี่
พุ่นน่ะไม้เพิ่น
ไหเก่าครับสะสมของเก่าไว้
โอ้แต่ว่าตะกี้ ตะกี้นี่มาเฮ็ดเหล่าโทว่าเถอะ
แหม เขาใจให้หลาย หมัวเขาซื้อมาหลายๆเขาบ่ได้แกงจักเทื่อ ฝนตกมาอยู่ใจกันใส่หมังฝนหัวใส่บ้าน นี่ละเขาก็อยู่ตาม
อืม
อันดับข้าวกันหมอเอ้ยเบิ่งเอาเป็นกระทะที่เขาใช้แล้วไม่
โอ้ อิหยังกัน
หลังจากใช้แล้วที่มันทะลุนิดหน่อย
กระทะห้างบ่เนี่ย
แมน มาทำโคมไฟ
อืม
สวยดีนะ
อืม
ขัดเลี่ยมๆหน่อย
ยามคืนเปิดก็สิงามอยู่เดะเนาะ
โกปันฮาน
เออ คักๆๆๆ